เอาออกแล้วยังมาแสบก้นอีกเนี่ยค่ะ ทำไมถึงพูดได้เป็นมาก่อนนี้ค่ะเป็นมาก่อน ลดอาการภูมิแพ้ในโหนี่ตอนนี้ปทุมธานีตอนนี้ฝนตกนะคะอากาศชื้นอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนโอ้โหครูกระแตนี่ไอแบบลงปอดเลยค่ะไอลงปอดทรมานมากตอนนี้ไม่มีค่ะ จะมีอาการก็คือถ้านอนดึกพักผ่อนน้อย เขาจะมาเตือนตรงพุงแก้มอย่างเงี้ยค่ะว่าเธอนอนได้แล้วนะตีสองตีสามแล้วจะยังไม่นอนยังทำออนไลน์เพลินๆคือเราไม่ได้ มันไม่ได้ถูกบังคับนะแต่เราสนุกในการทำอะค่ะมันก็เพลิดเพลินนะคะ เหมือนเราดูซีรีส์หนังอย่างเงี้ยค่ะก็เพลิดเพลินไปก็ทำไปอย่างเงี้ยค่ะแต่ร่างกายของเราร่างกายเขามาเตือนเนี่ยก็ใช้วิธีการเนี่ยค่ะปรับร่างกายก็คือ อัดโกโก้เลยค่ะโกโก้ชงโกโก้ร้อนๆเนี่ยค่ะโกโก้ร้อนๆเนี่ยค่ะ2ซองนะไม่ซองเดียว2ซองแบบนี้เลยค่ะก็อัดโกโก้ดื่มโกโก้ก็ช่วยได้และหลังจากนั้นก็ปรับพฤติกรรมก็นอนเร็วขึ้นมาหน่อย4 ทุ่ม 5 ทุ่มอย่างเงี้ยค่ะแต่บางครั้ง ถ้ามีจังหวะตีหนึ่งตีสองก็มีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็มีตัวช่วยเนี่ยแต่ก็ไม่ควรจะบ่อยนะคะ นี่ค่ะคุณนุชบอกว่าช่วยให้ตาผ้ามัวแจ่มขึ้นนะคะ ถ้าใครอยาก มีธุรกิจอยู่แล้วคุณมีเงินในกระเป๋าอยู่แล้วอะค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่า สิ่งที่สำคัญคือสุขภาพ สุขภาพดีหาเงินได้ที่ไหน ได้อีกเยอะเลยใช่ไหมสุขภาพดีเราจะมีเวลาใช้ชีวิตเลยค่ะ วันนี้ค่ะครูกระแตเกษียณแล้วนะเกษียณละมีเวลาใช้ชีวิตทำออนไลน์ค่ะทำออนไลน์มีเวลาใช้ชีวิตแล้ว ครูกระแตมี passive แล้ว อยากให้ทุกคนปักหมุดนะถ้าใครอายุ40ต้นๆค่ะ เขาเรียกว่า เต็มที่กับการทำชีวิตใหม่ของคุณได้เลยค่ะงานประจำมีทำไปเลยค่ะโชคดีแล้ว แต่ถ้าจะให้คุณค่ะเพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ถ้าวันนี้คุณ40ยังทำงานประจำใช่ไหมคะเอาเวลามาทำออนไลน์สักระยะหนึ่งถ้ามันดีกว่างานประจำคุณก็สามารถออกมา ปักหมุดเปลี่ยนชีวิตได้ เดี๋ยว 21 นาฬิกาครูกระแตจะจบไลฟ์สดไปเนาะเพราะว่าวันนี้ท่านประธานมาไลฟ์สดเนาะเผื่อใครจะไปเรียนรู้ออนไลน์กับครูหนิง ครูกระแตก็จะไปเรียนรู้แล้วก็จับ key เด็ดๆมาส่งต่อถ่ายทอดให้กับทุกคนวันนี้แต่ละคนนะคะมีช่อง ในแพลตฟอร์มของแต่ละคนนะคะเพื่อนของแต่ละคนก็ไม่ได้เป็นเพื่อนของคนนู้นคนนี้ค่ะ ไปเรียนรู้แล้วเอามาส่งต่อเหมือนคุณครูก็ผลิตคุณครูมาสอนคุณนักเรียนสอนคุณครูกันต่อไปใช่ไหมคะพี่พรส่งต่อนะคะเวลาเราแชร์เนี่ยค่ะพี่ทองทำคลิปทำวิดีโออย่างนี้ได้เลยค่ะไปดูช่อง2ของครูกระแตแล้วสามารถคัดลอกได้ค่ะถ้าชอบแบบของสไตล์คุณนุชก็ไปคัดลอกได้นะคะเพราะว่าใครที่อยู่ในกลุ่มแม่มดออนไลน์เนี่ยใครอยู่ในกลุ่มแม่มดออนไลน์ทั่วโลกนำรูปภาพวิดีโอวิธีการไปลงมือทำได้เลยค่ะติดตรงไหนสงสัยตรงไหนถามขึ้นมาได้เลย บางคนก็เอามาชงเอามา ทำภาพคู่อย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะคะ background green screen ค่ะเขาเรียกว่าข้างหลังค่ะเป็น green screen ก็ถามได้นะคะ ไปดูคลิปคนอื่นแล้วอยากได้แบบนี้อยากทำแบบเนี้ยใช้เทคนิควิธีการแบบไหนถามมาได้นะคะ เพราะว่า ครูโค้ชคนสำเร็จใน แม่มดออนไลน์เยอะมากๆ แล้วเราก็คือที่หนึ่ง ทั้งสุขภาพและรายได้และออนไลน์ คุณอยากได้แบบไหน มาเรียนรู้และลงมือทำ เอาที่คุณชอบนะ ไม่กดดันตัวเอง วันนี้หูของเรามันมีสองข้างเนาะมันก็อาจจะได้ยินมาเยอะ มันก็อาจจะได้ยินมาเยอะ ตาเราก็มองเยอะอย่างเงี้ยค่ะ ปากเราก็มีหนึ่งปากเงี้ย ก็เลือกใช้อวัยวะที่มีสมองของเราสายตาของเราความคิดของเรามือของเรานิ้วของเราอะค่ะ ใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดนะคะ นิ้วมี10 นิ้วค่ะ ใช้นิ้วของเราในการหยิบจับในการทำออนไลน์ให้เกิดประโยชน์นะ สมองก็มีสมองซีกซ้ายซีกขวาใช่ไหมคะ มี2ซีกอย่างนี้ค่ะ จะเอาแบบไหนอย่างนี้ค่ะเนาะสอนให้สวัสดีค่ะพี่เกดนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้ามาทักทายกันได้แม่มดออนไลน์เราเยอะมากๆ อยากได้เทคนิคอยากได้วิธีการครูสอนให้ ไม่ต้องเกรงใจนะคะคำเกรงใจไม่มีในหมู่คนรวยนะคะ คนรวยกระหายความรู้มาก คนรวยกระหายอะไรคะกระหายเรื่องของเวลาสุขภาพเป็นอะไรที่หวงแหนมากนี่ค่ะ คุณอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ค่ะ คุณมั่งคั่งร่ำรวยแล้ว แม่มดออนไลน์มีเรื่องอะไรคะ สุขภาพมีเวลาให้คุณค่ะ คุณทำออนไลน์ทำคลิปทำวิดีโอ ทำคลิปหนึ่งคลิปอะค่ะ สามารถส่งต่อได้ทุกแพลตฟอร์ม ใช่ไหมพี่ทองพี่ทองเห็นคุณนุชเห็นพี่แมวเห็นอย่างนี้ค่ะหนึ่งคลิปอะค่ะ มันก่อให้เกิดมูลค่านะคะ